สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกท่านนะคะ ยายจิขอสวัสดีนะคะ ใครโชคดีบ้างคะ บอกยายจิด้วยนะจ๊ะ ทั้งลาวทั้งฮานอย มีใครโชคดีบ้างคะ ขอเสียงหน่อยจ้า ใครถูกบ้างคะ กี่ทุ่มแล้วเนี่ย กี่ทุ่มแล้ว ยายจิยังไม่นอนเลยจ้ะ ยายจิรออาจารย์ ส่งแนวทางมาให้ยายจิ ยายจิยังไม่นอนนะคะ ตอนนี้ก็มี อ.ต้อยส่งมาแล้วจ้า ทั้งฮานอยวันที่ 21 ทั้งลาววันที่ 22 นะคะ แต่ยายจิจะลงฮานอยให้ก่อนเด้อจ้ะ ผู้ใดถูกฮานอยนำ อ.ต้อยเนี่ยจ้า มีโชคไหมคะ ถ้าถูกแล้วอย่าลืมอาจารย์นะคะ อาจารย์ โทรหาอาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์เหงามากๆ เลยจ้า อยากคุยกับ FC จังเลยจ้า ขอให้ FC โทรหาอาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์บอกว่า คนดีมีน้ำใจได้แล้ว ต้องแบ่งปันอาจารย์ด้วยนะจ๊ะ ยายจิพูดตามอาจารย์นะคะ อาจารย์พูดบอกมาแบบนี้ อาจารย์เขาก็สื่อต่อยายจินะคะ อย่าทิ้งอาจารย์นะจ๊ะ อาจารย์บอก อาจารย์เหงานะจ๊ะ โทรคุยกับอาจารย์ได้จ้า ที่ได้ละเนาะ เอาฮานอย อ.ต้อยก่อนเนาะ จ้ะ อ.ต้อยนะคะ อ.ต้อย ที่ได้เนาะ แต่ปากกาแดงค่อยนะ ยายจิก็ดีเนาะ อาจารย์ต้อยวิ่ง 9 รูด 9 นะคะ ตัววิ่งรูด อาจารย์ต้อย งวดนี้หลุดไปจ้ะ อาจารย์ต้อยให้วิ่งรูด 4 นอย ก็จะมีเฉพาะกิจ ก็หลุดไป พิเศษ เห็นไหม พิเศษออต้อย เข้าตัวกันนะจ๊ะ เจาะตัวกันเต็มๆเลยจ้ะ04ล่างของพิเศษนะจ๊ะ บน461ล่าง04จ้า แล้วก็ปกติ ก็หลุดไปนะคะ V ก็หลุดไป แต่ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ได้หนึ่งนอยแล้วจ้ะ ได้แล้วหยุดนะจ๊ะ อาจารย์บอกได้แล้วหยุด ถ้าหลุดและตามจ้า อาจารย์บอกนะคะ สี่นอยนะจ๊ะ ดีใจด้วยนะคะ อาจารย์ต้อยก็บอกดีใจด้วยนะครับ ถ้าจะแบ่งปันน้ำชากาแฟอาจารย์ต้อยโทรหาอาจารย์ต้อยเองนะจ๊ะ มีอะไรพูดคุยกันจ้า FC น่ารักทุกคนอยู่แล้วจ้า จ้า เตรียมแคปหน้าจอได้จ้าเดี๋ยวจีจะลง งวดวันที่21ฮานอยก่อนนะคะ ลงฮานอย ลงฮานอยให้ก่อนจ้า เป็นยังไงบ้างจ้า ดีใจด้วยนะจ้า ฮานอย ฮานอย โอ้ยยายจิยังบ่ได้เลยจ้ะยายจิพลาดวันนี้หลุดไปเลย ไม่ได้เลย ขนาดน้องสะใภ้โทรมาบอกว่าน้องสะใภ้นะจอดรถไว้อยู่ดีๆ เขาไปสอนหนังสือนะคะ เขาไปสอนหนังสือ เขาก็จอดรถไว้ดีๆ จอดไว้ทุกวันเนี่ยรถคันของเขานะแต่ทีนี้อยู่จู่ๆก็มีมอเตอร์ไซค์ของเด็กวัยรุ่นนะเขาก็มาเฉี่ยว เพราะว่าเขาดูโทรศัพท์ไง เขาถึงไม่ให้ดูโทรศัพท์ไงเวลาขับรถเขาไม่ให้เล่นโทรศัพท์ แต่นี้เด็กมันขี่มอเตอร์ไซค์แต่ดูโทรศัพท์ไปด้วย สุดท้ายก็มาเฉี่ยวเอา รถของน้องสะใภ้ที่จอดอยู่ข้างถนน ทั้งๆที่เขาก็จอดแอบเลยนะจ๊ะ ชิดขอบแล้ว ทีนี้ยายจิก็เลยบอกว่า รู้ไหม เดี๋ยวให้จิเล่าก่อนนะคะ รู้ไหม อาจารย์ ไปหาอาจารย์ ที่ร้อยเอ็ดมานะคะ วันนั้นน่ะพากันไปไหว้อาจารย์ปู่ศิลาหลวงปู่ศิลา ที่ดังๆในภาคอีสานของ รอยต่อของกาฬสินธุ์กับร้อยเอ็ด อาจารย์จะอยู่จะมีรูปปั้นรูปอาจารย์รูปปู่นะรูปปู่อาจารย์ปู่นะ โอ้โห มองไกลๆก็เห็นเลยจ้ะก็ไปหาทีนี้อาจารย์ก็บูชาลูกปัด มาไว้ในพวงในอะไรหน้ารถนะหน้ารถนะ ทีนี้ไปได้2 วัน ไปประมาณ2 วัน วันที่3โดนรถเฉี่ยวไง รถมอเตอร์ไซค์เขามาชนท้าย เขาก็โทรมาหายายจีเขาบอกซวยแล้วเขาบอกนี้ไปหาอาจารย์ดินก็อาจารย์ก็บอกว่าได้คืนยากไม่ได้คืนป้าเอ้ยจะทำยังไงยายจีก็บอกอ้าวก็ไม่เป็นไร รถเขาก็มาชนเขาบอกนี้เขาเล่ายังไม่จบเนาะเขาบอก เขาก็มีเด็กนะมันวัยรุ่นนะมันขี่มอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวเอามันบอกเนี่ยเฉี่ยวท้ายรถเขานะ เขาบอกว่าเป็นเพราะลูกปัดหรือเปล่าเป็น ลูกปัดน่ะเขาจับแฝนไว้ใช่ไหม ตรงกระจกนะกระจกสองหน้านะข้างหน้านะนี่จีก็เขาก็บอกว่าต่อไปนี้จะถอดออกแล้วนะป้าจะไม่ใส่แล้ว ป้าจิก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร นั่นแหละหลวงปู่เขาให้แล้วจากที่เรา ไม่ได้ดินคืน หลวงปู่บอกสักวันหนึ่งต้องได้ ต้องมีตังค์ไม่เป็นไรหลวงปู่บอก ไม่ได้ก็ เดี๋ยวก็มีอย่างอื่นเอาปู่บอกแบบนี้ก็เลยบอกนั่นแหละปู่บอกแล้วยายจีบอกปู่บอกหวยแล้วซื้อเลยเลขรถนะยายจีนะบอกเขาเขาก็ซื้อคนละ100 200เชื่อไหมยายจีคนบอกไม่ได้ซื้อสักบาทเลย06คือเอ้าพี่น้องยายจีนะขนาดพาเขาไปนะไปหาปู่ก็ยายจีนะพาไป เขามีปัญหายายจีก็พาไปเพราะเขาไม่รู้จักวัดใช่ไหมยายจีก็พาเดินพานำหน้าบอก ทางไปแบบนี้นะสุดท้ายเขาก็โทรมาบอกป้าได้ไหมโอ้ยป้าบอกไม่ได้สักบาทเพราะป้าไม่คิดอยากจะซื้อเลยเฉยๆ ดวงเห็นไหมคะ เขายังได้คนละ200 300น่ะนะอย่างไม่ได้เขาก็ได้อยู่แล้ว50 บาทนะ ยายปิงอะยายจีบอกคนจะซวยมันก็ซวยนั่นแหละยายจีนะ อ่ะแล้วยายจีเอาไว้ไหนล่ะทีนี้นะ โอ้ยเนาะ ทีนี้ก็เป็น วันที่21 มีคอ 2567 คนจะบ่มีดวง เขามาโพมาบอก พาเขาไปก็ยังบ่ซื้ออยู่พี่น้องเอ้ย ยายจีน่ะ เฮ็ดจั่งใดยายจีสิเบิดหนี้เบิดสินนำเขาจักเทื่อพี่น้อง ยายจีก็เป็นหนี้คือกันเด้อพี่น้องเอ้ย ยามได้มาแล้วก็บอกเขาบอกมายังบ่ซื้ออยู่ อ.ต้อย นำโชค คือสิบ่มีเวลาได้แหละบัดนี้ เพื่อเขาสิฝัน เพื่อเขาสิมีรถมาชน ไผสิอยากให้ชนเนาะพี่น้อง ยายจีน่ะ โอ้ย ดวงยังบ่มีอยู่ สิถ่ายเขารถมาชนอีก เขาก็บ่เอาเลยเนาะ เขาก็บ่ให้ชนแหละเนาะ <laughs> พี่น้อง วิ่งรูด เอาลืมเขียนเด่นให้แล้ว เดี๋ยวอาจารย์ติงมา วิ่งรูด <laughs> ฮานอย 8 กับ 9 บนล่างนะคะ งวดนี้เอาต่อยให้สองตัวเด้จ้ะ ตัวเด่นเพิ่นน่ะ จับคู่จ้า คู่เด่นนะคะ คู่เด่น เด่นเบิดอะไรอาจารย์ต้อยนะจ๊ะ อาจารย์ต้อยมีเด่น เด่นหมดเลยนะจ๊ะ 81 18 19 91 93 39 คงไม่มีตัวกันนะ อ.ต้อย อ.ต้อยไม่มีตัวกัน เขียนถูกหรือเปล่า ถูก ถูกเนาะ อ.ต้อยเนาะ ไม่มีตัวกัน อาจารย์ต้อยบอกว่า FC คนดีมีน้ำใจนะจ๊ะ เบอร์โทร อ.ต้อยนะจ๊ะ อันนี้รู้สึกว่า บนล่างนะจ๊ะ รูด รู้สึกว่าเข้าอีกแน่นอน ปังปังแน่นอน ดีไม่ดีเข้าสองตัว เจาะสองตัวเลย อาต้อยบอกงวดนี้ แต่อย่าลืมวิ่งรูด อย่าทิ้งเป็นเด็ดขาด ถ้าอยากได้เงิน อาจารย์ต้อยบอกว่า ต้องวิ่ง หรือรูดเท่านั้นที่จะมีตังค์ใช้นะคะ วิ่งตัวเดียวก็รวยได้ อาจารย์ต้อยบอกแบบนี้จ้า ต้องเชื่อฟังอาจารย์ต้อยเด้อจ้า มัดรวม สี่นอย อาจารย์เน้นเลยจ้ะ สี่นอยไปเลยพี่น้อง ห้านอยไปเลยพี่น้อง จังได้ อันพี่น้องก็เล่นอยู่แล้ว หลายนอยพี่น้องเพิ่นก็เล่นอยู่ดอก อาจารย์ต้อยเอ้ย สุดยอดแล้วจ้า อาจารย์ต้อยเลขวิ่งรูดนะจ๊ะ 092 เบอร์อาจารย์ต้อยอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ ขอบคุณอาจารย์ต้อยนะจ๊ะ ที่ส่งแนวทางฮานอย มาให้ยายจิลงด่วนๆเลยจ้า ขอบคุณ FC นะจ๊ะ ที่เข้ามาดูแล้วก็ฟังคลิปยายจิจนจบ ถ้าถูกใจยายจิขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายจิด้วยนะจ๊ะ ให้เป็นแค่แนวทางนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ พรุ่งนี้วันที่ 21 ฮานอยนะคะ สวัสดีจ้า